สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้นะผู้คนนะมีข่าวดีทุกคนนะ ผมเจอเว็บไซต์เคลมในสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของ USDT นะครับ เป็นเหรียญฟรีนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูนะครับ นี่ทุกคนนะผมก็ได้รับมา นี่ทุกคนนะ อันนี้เลยเนาะ อันนี้ของวันที่ สิบแปดนะที่ผมได้รับมาเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า ผมก็ลองอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่ายังได้อยู่นะครับ จะได้ครั้งละ สองเก้าเก้าเจ็ด นะครับซาโตชิ USDT ด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ สามารถทำฟรีไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนทำคนเดียวทำได้เลย แล้วก็สามารถที่รับได้เป็นวินาทีทุกคนนะย้ำว่าเป็นวินาทีนะครับ นี่ทุกคนนะผมมีอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าสามสามห้าห้าแปดเจ็ด นะ เดี๋ยวคือว่าผมจะได้เป็นในส่วนของ สองเก้าเก้าเจ็ด ใช่ไหม เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะแปลงนะ มันก็จะเปลี่ยนไปจาก ห้าห้าแปดเจ็ด นะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำก็คือเป็นเว็บไซต์นี้เลยทุกคนนะ นี่ทุกคนนะก็คือ อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ มันขึ้นชื่อว่า อาร์ ดับเบิลยู ดี เนาะเดี๋ยวยังไงก็ตามนะ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์นะครับ ผมจะทำการแปะลิงก์ในส่วนของอ่าเว็บไซต์นี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้คุณก็กดไปที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะอ่าตรงนี้วิธีการทำงานก็คือว่าช่องนี้ทุกคนนะให้เราไปเอา address เนาะอ่า your Faucet Pay USDT address ฉะนั้นก็ถ้าใครจะทำเว็บไซต์นี้นะคุณต้องมีกระเป๋า Faucet Pay ก่อนนะ ซึ่งกระเป๋า Faucet Pay นั้นสมัครง่ายนะครับ ใช้เพียงแค่ Gmail นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กระเป๋า Faucet Pay ไว้ด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ พอคุณสมัครแล้วก็มีกระเป๋า Faucet Pay นะ ให้คุณมาที่คำว่า wallet นะครับ อ่ะ มาที่ wallet นะ แล้วก็มาที่ USDT ที อาร์ ซี ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า deposit นะครับ แล้วก็คัดลอกนี่ทุกคนนะที่คำว่า deposit address ตรงนี้นะ คัดลอกไปเลยนะครับ อันนี้เลยทุกคนนะของผมก็ผมคัดลอกแล้วเนาะ ก็ผมก็ใช้ไปเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้เลยทุกคนนะ ก็มาวางไว้ตรงนี้ทุกคนนะ พอวางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดแก้ captcha นะครับ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะ แล้วก็ traffic light ก็คือเป็นในส่วนของไฟจราจรนะครับ แล้วก็แก้ captcha ข้างล่างต่อนะ ซี เอ เอ นะครับ ก็หานะว่าอันไหนที่เป็น ซี เอ เอ ก็คืออันนี้ทุกคนนะ กดตับเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือ A สามตัวก็คืออันนี้นะ C สองตัว อ่า แล้วก็ B สามตัวคือสามคูณ B ก็คือเป็น B สามตัว แล้วก็กด get reward ไปนะครับ นี่ทุกคนนะ กดปั๊บทุกคนน่าจะเห็นว่านะครับ เราก็เพิ่งได้เหรียญมานะครับอยู่ด้วยกัน สามพัน ซาโตชินะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ refresh ไปหนึ่งครั้งนะ ยอดล่าสุดของผมคือเป็นของ Auto Faucet Pay นะ อันนี้ยอดล่าสุดนะเดี๋ยวผมจะ refresh ไปหนึ่งครั้งปั๊บเลยนะครับ นี่ทุกคนนะเห็นไหมทุกคนนะทิป hub dot ink นะครับนี่ได้ส่งมาโอ้วันนี้ได้มา สามพัน USDT ทุกคนนะ เมื่อกี้นะครับก่อนหน้านี้ผมได้มาอยู่ที่ สองเก้าเก้าเจ็ดนะครั้งนี้ได้มา สามพัน นะครับ ก็จะกลายเป็น แปด นะครับ ข้างหลังนี้นี่ทุกคนนะแปดแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอ่าหนึ่งนะตรงนี้มันจะนำหน้าหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นสี่ สี่ หนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวผมจะรับอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างที่ผมบอกว่าสามารถรับได้เป็นรายวินาทีนะครับกด refresh ไปเลยนะ หลังจากที่เรากดรับไปแล้วเราก็กด refresh ไปแล้วก็แก้ captcha ต่อนะครับ อันนี้คือสะพานนะ งานของเราคือเป็นการแก้ captcha ทุกคนนะ เป็นงานแก้ captcha เนาะ อันนี้เจ็ดนะ แล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งแล้วก็สามนะ แก้ captcha ไปนะครับ ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยทุกคนนะ เดี๋ยวปาเดี๋ยวไปเช็คดูนะ กด refresh ไปหนึ่งครั้ง อ่า refresh ไปนะครับ มาไหมมาทุกคนนะ สามพัน ซาโตชินะ สามพัน ซาโตชินะครับ นี่ทุกคนนะ เป็น สี่ หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด นะครับ เราจะทำกี่ครั้งก็ทำได้นะ ผม ผมคิดว่ามันน่าจะมี limit แหละ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามัน limit เท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังทำได้อยู่นะ แล้วก็แค่ captcha แบบนี้เองทุกคนนะ ทำในมือถือก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนคลิปนี้ผมสาธิตในส่วนของอ่าสมอาในส่วนของคอมพิวเตอร์เนาะ เราแก้ captcha ไป แก้ captcha ไปทุกคนนะ บาง captcha มันคล้ายกันนะ มันเหมือนกันทุกคนนะ อ่า นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะ refresh ไปเรื่อยๆ ผมจะทำไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบยอดทุกคนนะ เราไปตรวจสอบยอดนะครับ อันนี้โมโต้นะครับ อ่า แล้วก็เจ็ดนะครับ เหมือนกันเลยของเมื่อกี้นะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กด refresh ไปต่อนะครับ อ่า refresh ต่อนะ อ่า คุณผู้ชมจะเห็นนี่ทุกคนนะ อันนี้คือ address ของผมนะ นี่ทุกคนเนี่ยของผมนะ รวดเดียวเลยทุกคนนะ มีคนรับด้วยนะ ยังมีคนอื่นอีกนะครับ นี่ทุกคนนะวันที่เวลานะเขาบอกชัดเจนนะครับ ก็นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ถ้าใครสนใจนะ อ่า มากดรับเหรียญฟรีๆนะ ถ้าใครว่างเนาะ เราใช้เวลาว่างนะครับ มารับเหรียญฟรีๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะ สามารถรับได้ฟรีๆนะ สมมติว่านะเราสามารถเก็บได้วันละหนึ่งดอลลาร์นะ สมมติว่าวันละเราสามารถเก็บได้วันละหนึ่งดอลลาร์สามสิบวันก็สามสิบดอลลาร์ใช่ไหมก็ก็ตกประมาณอ่าเดือนละพันบาททุกคนนะ ตรงนี้ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บแบบนี้เลยคนนะเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราว่างจริงๆนะแนะนำเลยนะ มากดรับได้เพื่อเป็นรายได้เสริมของเราเนาะ เป็นค่าขนมนะครับตรงนี้เนาะ หรือเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือไม่ก็เป็นในส่วนของค่ามือถือก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ค่าอินเทอร์เน็ตของเราก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็ห้าแล้วก็หนึ่งแล้วก็สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันอ่าเราต้องกดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณดูกันนะ ให้มันจริงจังเลยว่าเราจะได้ตั้งเป้าหมายว่าประมาณเท่าไหร่กันนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองลองกดย้อนกลับไปนะ ตอนนี้มีอยู่ที่นะ สี่ หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด นะครับ กด refresh ไปนะ สี่ หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด นะครับ นี่ทุกคนนะ เป็นห้าเลยทุกคนนะ ห้า สาม ห้า แปด เจ็ด เลยทุกคนนะ ตรงนี้นะครับ มันเป็น มันมีทั้งหมดกี่หน่วย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน โอ้โหร้อยล้านเลยเหรอ เดี๋ยวเราลองคำนวณกันนะครับผม โอเคทุกคนนั่นก็คือร้อยล้านใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านนะครับหารด้วย สามพัน นะ หารด้วย สามพัน นะว่าเราต้องกดไปทั้งหมดกี่ครั้งด้วยกันเนาะโอ้โหทุกคนนะเราต้องกดนะครับ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ครั้งนะครับเราถึงจะได้อยู่ที่หนึ่งดอลลาร์ด้วยกันเนาะถ้าเราหารด้วยอ่าหนึ่งวันนะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเราลองหารด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ว่ามันจะตกไปประมาณเท่าไหร่นะ อ่าผมผมเอาประมาณให้ประมาณห้าชั่วโมงแล้วกันประมาณถ้าเรากดโอ้มันเยอะไปเนาะถ้าเรากดประมาณสามชั่วโมงละนะสามชั่วโมงได้ไหม มันเราจะได้ไปเท่าไหร่นะครับผมนะหารด้วยสามชั่วโมงนะ หารด้วยสามชั่วโมงนะครับอ่าสามชั่วโมงก็เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับตกประมาณนาทีละกี่ครั้งด้วยกันเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่าก็ตกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครั้งต่อนาทีด้วยกันนะครับที่เราสามารถกดได้ซึ่งผมคิดว่า มัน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 เป็นไปไม่ได้ตรงนี้ทุกคนนะมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่าหนึ่งนาทีมีแค่หกสิบวินาทีเองตรงนี้นะครับผมนะก็อ่านะครับผมนะถ้าหากว่า อ่าเรานะครับสามารถกดได้หนึ่งนาทีสามารถกดได้ประมาณสามครั้งนะ อ่าสามารถกดได้ประมาณสามครั้งต่อหนึ่งนาทีนะอ่าเราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็คือเราแบบไม่หยุดเลยนะ อ่าคูณด้วยสามนะประมาณได้ประมาณห้าร้อยสี่สิบนะคูณด้วย สามพัน นะครับ นี่ทุกคนนะก็จะได้ประมาณหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นนะซาโตชิด้วยกันนะที่เราจะได้ต่อวันนะถ้าสมมติว่าเราทำเป็นรายได้เสริมมาละสามชั่วโมงนะ <laughs> ก็ถือว่านะยังไม่ถึงยังไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับผมยังยังไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แต่แต่แต่ผมมีวิธีนะทุกคนผมมีวิธีที่จะบอกทุกคนก็คือว่าเขามีโปรแกรม Affiliate ด้วยทุกคนตรงตรงนี้ทุกคนนะเขามีโปรแกรม Affiliate ด้วยเดี๋ยวเราลอง refresh ไปหนึ่งครั้งเนาะเขามีโปรแกรม Affiliate นะครับเขาได้บอกว่านะเราสามารถที่จะทำในส่วนของโปรแกรม Affiliate ได้ก็คือจะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราจะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ทุกคนนะ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้ทุกคนนั่นคือเป็นลิงก์ของเรานะที่เราจะได้มาทุกคนนะนี่ทุกคนนะ อันนี้ total referral user ก็คือมีคนใช้อยู่ที่ตอนนี้ สี่ร้อยหกสิบห้า คนด้วยกันเนาะแล้วก็อ่านี่ทุกคนนั่นคือจะได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะอันนี้นะเราจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะเดี๋ยวเราเรามาคำนวณกันนะครับ โอเคทุกคนนะเรามาคำนวณดูนะครับผมในส่วนของอ่า สามพัน นะครับ คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้ประมาณ เก้าพัน จะได้ประมาณ เก้าร้อย ซาโตชิด้วยกันเนาะถ้าว่าหนึ่งคนกดจะได้ เก้าร้อย ซาโตชิถ้าหากว่าเขาเราสามารถที่จะถ้าหนึ่งคนนั้นทำวันละ หกสิบ ครั้งนะหกสิบ ครั้งอ่า ก็ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ถ้าเรามีคนที่เราเชิญไปหนึ่งร้อยคนนะครับ ห้าล้านสี่ทุกคนนะนี่ทุกคนนะนี่คือพลังเนาะ อันนี้ห้าล้านสี่นะเดี๋ยวเราหารหารด้วยหนึ่งร้อยใหม่นะครับ สมมติว่านะเรานั้นนะครับอ่า อ่าสามารถเชิญได้ หนึ่งพัน คนนะ หนึ่งพัน คนนะครับ นี่ห้าสิบสี่ล้านทุกคนนะใกล้เคียงแล้วทุกคนนะใกล้เคียงแล้วทุกคนนะก็นะสมมติว่าเราสามารถเชิญได้นะครับอ่า หนึ่งพัน คนแหละเนาะแล้วก็ หนึ่งพัน คนนั้นคลิกคนละหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยครั้งนะสมมติว่าหนึ่งร้อย ครั้งต่อหนึ่งคนนะแล้วก็เราเชิญไป หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็คูณด้วย สามพัน นะครับ นี่ทุกคนนะจะได้วันละสามดอลลาร์ด้วยกันเนาะจะได้วันละสามดอลลาร์เนาะถ้าเราเชิญไป หนึ่งพัน คนนะครับมีคน หนึ่งพัน คนนะเชิญผ่านอ่าคลิกลิงก์ผ่านลิงก์ที่เราเชิญไปแล้วก็เขาคลิกนะ หนึ่งพัน คนเนี่ยคลิกนะวันละหนึ่งวันละหนึ่งร้อยครั้งต่อวันนะครับอ่าทุกวันนะเราก็จะได้วันละสามดอลลาร์นะสามดอลลาร์คูณสามสิบนะก็ประมาณเก้าสิบดอลลาร์เก้าสิบดอลลาร์คูณด้วยสามสิบห้านะก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนด้วยกันตรงนี้นะแต่ว่าเราต้องเหนื่อยหน่อยนะ เราต้องเหนื่อยในส่วนของการที่เราต้องเชิญเพื่อนนะครับหรืออ่าตรงนี้คือมันมันก็ไม่ได้เป็นอ่าปัญหาอะไรมากมายถ้าหากว่าเรานั้นไปทำการตลาดดีๆนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคุณผู้ชมสามารถไปทำได้เลยนะครับผมทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับตรงนี้เนาะก็นะครับผมนะเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากเพื่อนๆดูแล้วคิดว่าคิดว่ามีประโยชน์นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ